เจ็ดสิบหรือแปดสิบแปดสิบเนี่ย
เอาล่ะ
สี่
ครับ สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ มาแปะซะหน่อยนะครับ มองไม่เห็นของเลยนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว
เอาเตียงเอาเตียงไม่จริง
ชุด ยอดฮิตนะครับสำหรับ
ฮะเตียงเอาลง่มาได้เตียงนอนเนี่ย
เอ อ เอ่อ คนที่เล่นเสือหมอบนะครับก็
เอาเตียงนอนขอกันเหรอ กลาง
เป็นชุดเกียร์จากค่ายชิมาโน่นะครับเป็นอาร์เตก้านะครับ
เออได้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็ เราไม่เคยทำรีวิวนะครับ ความแตกต่างที่พัฒนาขึ้นมาระหว่างเอ่อ Ultegra หกพันแปดร้อย
ผมถือกล้องเข้าไปได้
นะครับ กับตัวที่วันนี้เนี่ย
ผมถือกล้องเข้าไป
เราจะมา
จ่อยิงได้ป่ะ
รีวิวกันนะครับ ก็คือ Ultegra อาร์ แปดพัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มจาก shifter ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอ่อ shifter เนี่ย ถ้าใครเคยใช้ อาร์ แปดพัน มาเนี่ย เอ้ย ขออภัยครับ ถ้าใครเคยใช้ อาร์ หกพันแปดร้อย มาเนี่ย จะเห็นว่า shifter ของ Ultegra เนี่ยจะอ้วนมากนะครับ ก็นี่ อาร์ แปดพัน ครับ เขาดีไซน์ shifter มาใหม่ ก็คือใช้ดีไซน์เดียวกับ Dura-Ace เลยนะครับ ก็ shifter ก็จะเล็ก ไม่อ้วนเทอะทะแล้วนะครับ จะเล็กลงนะครับ แล้วก็ระยะ ระยะเมื่อเอ่อเรา setting ลงไปแล้วเนี่ย ระยะการเหนี่ยว ระยะการกดเนี่ย สั้นลงกว่าเดิม กระชับกว่าเดิมนะครับ ก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าต้องดันจนสุด มือเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาแก้ไขออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัว อาร์ อาร์ แปดพัน นะครับ ก็ หลักๆก็คือกระชับขึ้น ฮูดเล็กลงนะครับ แล้วก็ระยะดีขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ มาต่อที่สับจานนะครับ สับจานเนี่ยก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ดีไซน์ใหม่แล้วก็หูยึดแบบใหม่เลยนะครับ เป็นขึ้นมาแล้วก็พันโค้งมาด้านบนนะครับ แล้วก็ล็อก ก็เช่นเคยครับ ดีไซน์คล้ายๆกับ Dura-Ace นะครับ อ่า ก็ เป็นดีไซน์ที่ได้รับการยอมรับแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมัน เสถียรมากที่สุดนะครับสำหรับ การที่เอ่อการยึดเคเบิลแล้วก็ ระยะการสับจานหน้าขึ้นลงนะครับ ดีไซน์ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่า smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับสับจานนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อ่าเป็นตีนผี นะครับ ตีนผีหรือเอ่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นตีนผีขาสั้นนะครับ ก็ตีนผีขาสั้นเนี่ยรองรับเกียร์ของทาง Ultegra นะครับ รองรับได้ถึงเกียร์เฟืองสามสิบนะครับ สิบเอ็ดถึงสามสิบนะครับ ซึ่ง ในตลาดก็ เฟืองของ Ultegra เนี่ยก็มีระยะ สิบเอ็ด สามสิบ จนถึง สิบเอ็ด สามสิบสี่ เลยนะครับ ก็ตีนผีหลังก็ดีไซน์ใหม่เช่นกันนะครับ ก็ ยังคงคอนเซปต์การถอดแบบจาก Dura-Ace เช่นเคยนะครับ ก็ถ้าที่ผมถือมาเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักเบามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูหน้าตา นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเบรกนะครับ เบรกเนี่ยเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับดีไซน์แบบ Dura-Ace นะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียม forged นะครับ ก็ เบามากขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็เขามีการเปลี่ยนแปลงเอ่อ เส้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีเส้นลวดเหมือนกับเหล็กด้านในอะครับที่คอยเป็นตัวการทำงานให้เบรกเนี่ยจับกับล้อนะครับ เปลี่ยนให้แข็งมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อมีองศาการโค้งที่เปลี่ยนไปนะครับมันก็ทำให้การที่เรากำเบรกเนี่ย ออกออกแรงน้อยกว่าเดิมแต่ว่า เบรกเนี่ยมีความเอ่อจับจับได้แข็งกว่าเดิมนะครับก็เป็นเรื่องของการระยะในการที่เราเบรกนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ จริงๆ Ultegra เนี่ยมีมีรุ่น R R แปดพัน เนี่ยมี Direct Mount ด้วยนะครับก็
ดีมาก
Direct Mount นี่ก็คือ เรียกว่าเป็น Dura-Ace เปลี่ยนสีแล้วกันนะครับ เหมือนกันเลย Dura-Ace จะออกสีเงินนะครับส่วน Ultegra เนี่ยจะออกเป็นน้ำเงินดำ
ไม่เป็น
นะครับ
เริ่ม
ก็นี่นะลองดูจะหนาจะหนาขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นทรง aero เช่นเดียวกับ Dura-Ace เลยนะครับสำหรับเบรกนะครับ
สิบปี
ก็อีกการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกอย่างนะครับก็คือ เอ่อขาจานนะครับขาจานเนี่ยเบากว่าเดิมนะครับแต่ใหญ่กว่าเดิม งงไหมฮะเบากว่าเดิมนะครับแต่ว่าใหญ่กว่าเดิมหมายถึงตัวตัวที่เป็น crank arm เนี่ย มีลักษณะหนากว่าเดิมนะครับหนากว่าเดิมแข็งกว่าเดิมนั่นหมายถึงว่าเวลาเรากดไปเนี่ยพลังที่ส่งไปยังตัวขับเคลื่อนหรือจุดหมุนเนี่ยมัน เอ่อมันทำให้ ส่งแรงไปถึงล้อได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนกับว่าเราออกแรงเท่านี้เดิมจากรุ่นนั้นอาจจะมีการสูญเสียแรงระหว่างขับเคลื่อนได้นะครับแต่ว่า เอ่อ crank arm ตัวใหม่เนี่ยมันทำให้ แรงที่จะส่งไปยังจุดหมุนเพื่อที่จะไปดึงให้ล้อหมุนเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ดีไซน์แบบสี่ก้านเช่นเคยนะครับแล้วก็ ยังคงเหมือน Dura-Ace นะครับตัวเอ่อ Dura-Ace เก้าพัน นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับ Dura-Ace จะเป็นสี สีเงินแล้วก็ตัวใหม่เป็นสีดำนะครับ ส่วน Ultegra เนี่ยจะออกเป็นสีน้ำเงินสีกรมนะครับแล้วก็คาดด้วยลายดำเงานะครับก็ โดยรวมแล้วเนี่ยชุดชุดนี้เนี่ยต้องเอ่อต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักลงไปเกือบร้อยกรัมนะครับเทียบเมื่อเทียบกับตัว เอ่อ หกพันแปดร้อย นะครับที่ผมถืออยู่เป็น อาร์ แปดพัน นะ นะครับก็ ผมว่า ก็มีการพัฒนาให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะสำหรับ Ultegra แล้วก็ณตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ย หาค่อนข้างยากแล้วนะครับ แล้วก็ ด้วยราคาแล้วก็คุณภาพของ Shimano เนี่ยผมว่า ทำให้ Ultegra ตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักมากนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องการคุณภาพหรือว่าการเปลี่ยนเกียร์การ ขึ้นลงของเกียร์การสับจานที่ smooth แล้วก็เที่ยงตรงนะครับ ผมว่า Ultegra ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปถึง Dura-Ace ก็ได้นะครับ Ultegra ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ในท้องตลาดสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะ เพราะต้องบอกก่อนว่าเอ่อ Dura-Ace เนี่ย ยังคงยังคง ทำเอ่อออกเรื่องน้ำหนักออกมาได้ดีมากๆนะครับ
เออร้านมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ก็ ที่ผมถืออยู่เป็นสเปคหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็ใบ ห้าสิบสามสี่นะครับอ่าลืมบอกนะครับ ผมใช้น้ำหนักจากสเปคตัวนี้นะครับ เป็นตัวเทียบกัน กับตัว หกพันแปดร้อย ด้วยสเปคเดียวกันนะครับ ก็เบากว่ากันเกือบเกือบร้อยกรัมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพ insert นะกันนะครับ ว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ อ่ะไปชมกันเลยนะครับ
แต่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 